มาถึงเรื่องภาวนาทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้เราพวกพอให้พวกเราภาวนามันจำเป็นยังไงจึงต้องภาวนาไม่ภาวนาจะได้หรืออยู่เฉยๆจะได้หรือเป็นจำเป็นที่สุดถ้าหาว่า คนต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์แล้วก็ต้องภาวนา,ทา,า,วนาท,นนทางเพราะวนาเท่านั้นเนี่ยทางเดียวนี่แหละที่จะให้พ้นจากทุกข์เห็นนั้นพระเธชจ้าจึงสอนพวกที่อยากพ้นจากทุกข์คือหัดภาวนาเพราะว่านาหมายความถึงรวมใจ ให้เป็นหนึ่งจิตใจของคนเรามันกลัวมันวุ่นวายหาขอบเขตไม่ได้ตลอดวันข้ามคืนรุ่งวุ่นวายอย่างนั้นอันเทศนาว่ากลางคืน เป็นไฟกลางคืนนั้นในกลางวันเป็นไฟกลางคืนนั่นมันกุ่นอยู่มันจะ่ไงมมันไม่ไม่ออกเป็นไฟกลางคืนนั่นกุ่นอยู่หันแต่เวลากลางวันนั่นแดงโล่งหมดเลย คือมันออกทำออกลงทำเลยกลางคืนในคิดนึกนอนหลับแล้วก็ยังทำอยู่คือคิดนึกทำอยู่เหตุนะั้นมันยังต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์เนื้อเหตุนี้แหละพระองค์จิงสอนให้เรากระทำภาวนา ถ้าหากทำภาวนาจิตใจลงเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วตั้งมั่นแน่วแน่อยู่แล้วไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนเป็นสุขทุกข์เมื่อจึงสอนให้ภาวนา ภาวนาสมาธิได้แค่จิตเป็นหนึ่งถึงซึ่งเอกภตาลมเอาอันเดียวนั่นแหละอยู่ในที่เดียวน,นเอาอันเดียวเป็นอารมณ์จิตมันไม่มีอันเดียวจริงอยู่นแ่ถ้าไม่งั้นก็ไม่เรียกจิตแต่อันไม่ ใม่มีอันเดียวนะให้ไปอยู่ในจุดเดียวจิตพวกมนมากมายนะถ้าไปอยู่ในจุดเดียวเอาพุโทโธก็ดีอรหังกด็ดีนาปาสติกก็ดีเจ้าแอนหนึ่งก็เอาตรงในจุดเดียวแล้วเรื่องนั้นไม่เป็นปัญหา มันส่งสายไปไหนมันก็ไม่เวไม่เีปัญหาส่งก็ดีไม่ส่งก็ดีจิตลงเอกตาลงไปหนึ่งแล้วมันก็แวบออกไปบ้างยึดส่งไปบ้างแต่ว่ามันไม่เอาเป็นอารมณถ้าจิตเป็นอารมณ์เดียวนะ ดูเพชรเนนกินดาท้าชอบใจแล้วแล้วดูให้แต่ในสิ่งนั้นอันสิ่งอื่นมันอยู่นอกๆมันมันไม่ดูดูมันก็ไม่เอาเใจใส่ดูก็สักแต่ว่าดูนั่นสิ่งที่มันชอบมันเป็นเพ่งแต่สิ่งที่ชอบเรียกว่าอารมณ์อันเดียวจิตมันคิดนึกสงสาย ช่างมันแต่ว่าสิ่งมันมันชอบใจมีอยู่อันหนึ่งความยินดีพอใจในอารมณ์เดียวนั่นแหละเป็นเหตุให้เราตั้งมันแนวแน่ไม่เผลอสติสิ่งทลายทั้งหมดในโลกอันนี้ แค่ได้จริงแล้วมันเป็นสภาพวันหนึ่งของมันตั้งหามันลงถึงของจริงแค่มันมีอะไรเหลือจริงวัดทุกสิ่งทุกอย่างคนเกิดจะมาแก่เจ็บตายลงของเก่าสภาพเดิมของเขาความคิดเขานึกสงสายไปไฟมาแร่ลงสภาพของเขา อะไรที่ยังมันเหลือจากสิ่งที่นอกเหนือจากสภาพของเขาไม่มีอันที่คิดส่งไปซึ่งว่ามากมายล้วงหลายก็ล้วนแล้วแต่ความหลงก้นถ้าไม่หลงก็งสภาพตามเดิมไม่นอกเหนือไปจากสภาพ เหนว่าจิตอันที่ันเนินสภาพต่างๆมันจังหลงแน่วแน่เต็มที่เข้าถึงเอกตาลงได้มันไปเจนาบันถึงที่มันลงถึงที่สุดนี่นาของตัวของเราเนี่ยแหละไม่จองอื่นไปเห็นตัวของเราเนี่เป็นดิษเห็นตัวของเราเนี่ยเป็นน้ําเป็นไฟเป็นลมอันที่เป็นตนเป็นตัว มันพิกวิ่งติงตัวได้อยู่นี่เลื่อนที่มันเคลื่อนตัวได้อยู่นี้เพราะดินน้ำไฟลมมันจะสมบูรณ์ถ้ามันมีคนถ้ามันไม่สมบูรณ์มันขาดอะไรหนึ่งกันเช่นไฟขาดมันเย็นมันก็ไม่มีลมนี่จะดินกับน้ำลมก็เลยหายไปมันก็จะด้าน เนี่ยวันโนโลกเป็นโลกเน็บชาเพรว่ามันอยู่กับดินน้ำไปลงคนที่ว่าคนว่าคนนั้นเราสมมติต่างหากความไม่จริงแล้วดินน้ำไปลมนนะผสมก็เป็นก้อ,อนมาแล้วเคลื่อนไหวไปมาตาง ครอยาการของจิต่ะเคลื่อนไหวไปมาอยู่งั้นแ้่คนที่ชุดเมื่อก็่แก่ช้ำรุดสุดโฉมไปสุดโฉมไปก็ไปไม่ได้กลยตกลงก็อยู่ของเกา่าถ้าทอดทิ้งลงของเกา่าเปลี่ยนเมืนอก็ทอนไม้ทอนฟืน นอกจากนั้นท่านเปียบมันก็ฟืนน้นเผาผีทั้งหัวทั้งท้ายไฟไหม้หมดต้องการก็มีน้ำเน่าน้ำหนองนผีตกตรงนั้นใครจะเอาปืนน้นนั้นมาใช้ไม่ได้ร่างกายของคนเราก็เหมือนกัน มันก็่อนไม้ถอนฝืนทำอะไรไม่ได้เป็นเนื้อเป็นปลาก็ยังเอาไปทำอาหารการกินอันนี้เปล่าใช้ไม่ได้หมดตรงหัของเก่าอีกเมื่เกิดใหม่เอาไมทำมาปรุงกันใหม่อีกปรุงใหม่เป็นรูปเป็นกายขึ้นมา เคลื่อนไหไปมาตามเมืองเจ้าเท้าพัดลของเก่าอีกันูสุดสองไปลงไปละลายเท่าตัว,อว,ว,วของเก่าออีกดินน้ำาไปลมของเก่าเจ้าว่าเราก็ไม่ใช่เจ้าว่าใครก็ไม่ใช่ทั้งหมดนี่คนที่สุดถึงเล่าเป็นขี้ขโมยไปขโมยเอาดินน้ำาไปลมเขา ขอที่อยู่ไม่โลกอันนี้เอามาเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขามาถือว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาอยู่นี้มันต่างขี้ขโมยแทๆ้ๆคนในยังเป็นขี้ขโมยอยูไ่ไม่พ้นจากทุกข์มันถือว่าของกูของกูอยู่วะอะไรยังไม่พ้นจากทุกข์เมื่อเห็นเป็นสภาพ ดื่น้ำไปลงแล้วปล่อยวางเลยเมื่อนั้นแหละยึงจะพ้นจากทุกข์พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้ท่านเป็นจริงท่านเห็นจริงเป็นจริงแล้วสภาพตามจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านสอนพวกเราพวกเรายังวันนั้นเห็นตามเป็นจริงจงพิจารณา พิจารณาไม่ได้เพราะเหตุที่ใจไม่เป็นสมาธิเพราะใจไม่เป็นอาเป็นอารมณ์อันเดียวจึงพิจารณาไม่ได้เหตุด้านเมื่อพิจารณาไม่ได้ก็ต้องวางเสียอันพิจารณาน,นเอาใจนี้ให้จยุดอย่างทบาิบาไาในเบื้องตน้นการพิจารณาการสรวมใจ เมื่อสำรลมใจแล้วจะเกิดความรู้เห็นเป็นภาพวะสภาวะตามเป็นจริงเรายังจะปล่อยวางลงไปได้เรียกว่าปัญญามัรทำสมาธิจะให้เกิดปัญญามันเป็นอย่างนี้อย่าไปชกอย่าไปดิ้กตดอใจอย่าช่วย เรามาปฏิบัติฝึกหัดภาวนาต้องปฏิบัติให้เป็นไปมันแก่อายุมากมาแล้วแก่เท่าชลาแล้วควรรีบเร่งควรรีบร้อนของที่เราได้มานี่เรียกว่าได้มาได้โดยยากเรียกว่าได้โดยยากปฏิบัติได้โดยยากคุนปืนแต่แสนยาก มันมีเช่นนี้แล้วจงพิจารณาให้เห็นของจริงในธาตุสี่น้ำไฟลมอันนี้แล้วมันเห็นจริงตามสภาพเป็นจริงของมันมันยังจะคุ้มค่ากับเราปฏิบททัติยากรักษายญากนั้นคุ้มครองม,มามายากเหลือเกิน เราคุ้มครองไว้ยังให้เจ็บมันก็เจ็บเราคุ้มครองไว้ยังให้แก่แก่เดี๋ยวก็คุ้มครองไม่ยังให้ตายมันก็จะตายอันนี้รักษายากเรื่องยาก,ยากเพียงแต่รักษายากเท่านั้นไม่ทําประโยชน์ได้แต่ของยากคือคนทุกข์นันเอง ทันทาให้ได้ประโยชน์คุ้มค่ามันของญากกันเลยไม่เป็นประโยชน์ไม่ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยขื้ยอมสาะเสียปล่อยวางกันเลยหมดเรื่องมเมื่อมันเจ็บก็ทิง้งเสียเมื่อมันแก่มันตายก็ทิง้งเสียมันทิง้งเราแล้วก็ทิง้งมัน นั่นเอคุ้มค่ามันทิ้งเราเราอะไรอาบอนไม่คุ้มค่าเป็นหนี้เรื่อยไปทำตามเจ้าสอนล้วทำถ้าหาก็ไม่ทำก็ไม่รู้จ,จักผิดจะถูกรู้จ,จักดีจะชั่วทำลองดูว่ามันจะเป็นไปนตามท่านว่าไหม มันเป็นแล้จะได้รู้จักว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าหาก็ามันไม่เป็นมันก็ผิดจากหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ศาสนาสอนให้คนทำไม่ใช่สอนให้คนพูดสอนแเอาไปพูดเอาไปคุยไม่ใช่อย่างนั้น ทำมากกทําทำทำน้อยกทําทำอย่างไม่มีอะไรสักอย่างหนึง่งสอนว่าอดทนคำเดียวเท่านั้นนะอดทนอดเอาเป็นประมาณจริงไงนะฟังมดอดมดอดคำเดียวจะนี่อดทุกสิ่งทุกอย่างคมทุกข์เดือดร้อนที่จะมากกอดเอา องกระซับกระสายวุ่นวายกับอดไม่ต้องจะกระซับกระสายวุ่นวายมันควดีความชั่วทั้งหมดหมดหมดความอดนั่นแหละมันเป็นตปะธรรมสามารถที่จะระงับความเวทนานนั้นได้ อดอันเดียวเ,นะท,เ,ยเท่านันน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 น้นไม่มีทางไปเลยมื่อกลุ่งเท่านั้นสินานันนะอดอดทนทนต่อสู้คือามอดนั่นแหละสู้มันมันไม่มีทางไปมันอกลุ่งของเขามันไม่ไปไหนแล้ว ใจน,นี่มันอยู่ที่เดียวนะ่มันอยู่กับเรานัะ่นนะัถ้าหากเราอดทนแล้ก็เห็นตัวใจใจเป็นคนอดใจเป็นคนทนชิงทั้งหลายทุกเวทนากน็เลยกลับกลายเป็นแพ้ใจก็แ้ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอกใจนั่นแหะไป จากเวทนาคำว่าแพ้น่ะหมายความว่ามันเป็นวงหารทันถ้าเราอดทนเราตั้งใจต่อสู้เราไม่ยึดตเวทนานั้นเน้ามันก็หายไปเรียวกว่าเราชนะถ้าไปยึดตอาเวลานันก็กลับขึ้นมาอีกเดียยว่าเราแพ้ไอู้พดเรียวนั่นแหละเห็นนั้นจช่ว,ว่า ตั้งสติกำหนดวอาจิตตรงนี้ให้แน่วแน่ตรงอันเดียวอย่าไปส่งตามอาการอาการมาทั้งหมดอย่าไปส่งตามเป็นอาการของจิตทั้งนั้นเป็นอาการของใจถ้าเราจับตัวใจแล้วไม่ต้องส่งไปตามจิต มันก็เป็นภาวนาสมาธิทนั้นเองที่อธีตายมาว่าเรื่องชีวิตเรื่องของน้อยก็หมายความทีงเรื่องมรณาสตินั่นเองให้พิเจรณามารณาสติว่าสิ่งใดที่มันตายกายของเลานี่มันมีสิ่งใดที่ตาย ที่จะนาทั้งเรื่องมดทุกิทุกส่วนนี้แมันตายไปตั้งแต่มือแต่เท้ามันเย็นมันชามันเย็นมันเหน็บมันชามันเย็นเลยตายไปทุกชิ้นทุกส่วนตายไปตายไปหดไปหดไปมันตายไป็ย่งอุ่นจนถึงหัวใจุดในทางกลางอก อุ่นตรงนั้นจะลมหายใจตรงนั้นแหละถ้ามันเย็นหมดแต่ตรงนั้นมีลมหายใจความอบอุ่นนะั่นเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นนะถ้ามันมีอบอุ่นแล้วนะมันก็เย็นหมดไม่มีลมหายใจไม่มีลมหายใจแต่ทันทันตัวใจแท้ไปไหนคะนี่ ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรมความเป็นกลางๆนั้นถ้าหาว่าหมดลมหายใจแล้วมันอยู่ไม่ได้อันตัวใจวเรียกว่าลมหายใจองหายใจตะจริงอยู่พ่อไมีลมมันังค่อยอยู่ในนั้นถ้าหมดลมแล้วก็ไม่มีไม่มันก็ไม่อยู่ในนั้นเที่ยงว่าลมหายใจถ้ากรรมดีมันก็ไปติดกรรมแลเจ้า การชั่วส,วสมบติดการชั่วนะจ๊นนนนะขณะที่รักษาไว้ในใดเมื่อเรามีสติอยู่ดีๆที่นีรักษาตรงนั้นนะถ้าอยู่กลางนั้นนะเมื่อลมหายใจหมดแล้วไม่มีทางอะไปตามเรื่องเห้นั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้อยู่ตรงกลางในเมื่อมีสติอยู่ เมื่อเรา,าหายใจหมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้นโดยอำนาจกำลังจิตมีพดังเสียงพอมันจึงไม่หวั่นไหวไม่อเหวั่นไหวเองเอียงไปทางไหนมันก็คงอยู่คงที่นาขันเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชัว่วกรรมดีแล้วมันจะเกิดไหนมันก็หมดเ่อง ต้องเกิดมันก็ไม่มีนั่นแหะที่ต้องให้รักษาตรงนั้นนหะพิจณาคมตายเบองตน,นส่วนไหนมันตายมันหมดมันหมดลมไปมันเหยุดอะไรบาการไปทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละให้หมดให้พิจาณาตรงนั้นจนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงจริงมั่งจังในเมื่อเรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละ มันจะไม่ป,ปรากฏเลยกายก็จะไม่ปรากฏจะปรากฏดติดใจเองตรงนั้นแหละตรงกลางๆนะไแบบม่สาวันหายไปไหนไม่ปลากรดฉล้วไม่ปรากฏดเลยในตัวของเราความสุขความสบายเกิดขึ้นมาจากจิตที่มาไปยึดในสิ่งใดเป็นของโลกของหวาน นสิ่งที่ปรารถนาอย่างิ่งคำว่าปรารถนาแล้วเป็นคำพูดในตอนนั้นเรามีปรารถนาเลยหมดเรื่องแล้วไม่มีปรารถนาจึงไงปริจารณาตรงนั้นแหละอพิจารณานาะกันบางคนจะสงสัยว่าทำไมยังต้องพิจาณาหาและปฏิกูลสัญญา ไม่ใช่กรรมฐานความข้อนั้นเฉยๆว่ากรรมฐานเหมือนกันข้อที่เข้ามาสู่กายของเราเป็นกรรมฐานทั้งหมดเราพิจรารณาเเรื่องอาหารเป็นของเรื่องชีวิตของเรามันตนนปือชีวิตให้เ่็นอยู่อาหารนี้ ปุาลันตังปุคลันตังไหลออกไหลเข้าอยู่อย่างนั้นคือไหลขเข้าทางทวานปากนันก็ไหลออกไปทวารหนักทวารเบาถ้าจะเปรียบนัมอนก็ขคองที่ตกลงไปแล่นก็ไหลไปตามแม่น้ํามันอยู่ในร่างกายของเราจิงค่อยพิจรารณานันที่เนื่องด้ยวยกาย เป็นกรรมฐานทั้งหมดถ้าเราเป็นกรรมฐานเนี่ยคือเราพิจารณากายนี่แลหละจิตเราอยู่แล้วอยู่รงนตรงที่แล้วไม่ไปไหนเจงกรรมฐานเหมือนกันนั่นเกิดสลดท้งเวทได้กายของเราเนาะเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องเลี้ยงดูผูเสือ่อมอาหารการกินจนังคายอยู่ได้ต้องถนุถนอมเลี้ยงดูทุกขณะ ทุกทุกวันทุกวันแต่นห้แต่ใดมาเลี้ยงดูอยู่นั้นจนกระทั่งเลยเจ็บปวยังกระทั่งนอนจิตนอนนอนอยู่กับที่ทำมาหากินไม่ได้คนอื่นถ้าต้องมาเลี้ยงอาหารถ้าหากไม่มีแล้วอาหารถ้าหากไม่มาหล่อเลี้ยงแล้วเป็นตายเลยอยนันแี้จะต้องตาย เห็นนั้นอาหารเนี่ยคอยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอเสมอจนกินไม่ได้กินนิดเดียวหน่อยก็ต้องเอามาให้กินเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตให้เป็นอยู่ถ้าไม่ได้กินอาหารก็หมดเรื่องแล้ะหมดเท่านั้นแหละเราพิจารณาอย่างนี้มันเกิดความสลดสังเวชชีวิตอยู่ล้ลยกับทิ่งอื่นๆ ถึงปฏิกูล,ลสัญญาก็จริงแหละแต่ว่าเราต้องอาศัยมันของปฏิกูลนั่นแหละมันอยู่ในของปฏิกูลนั่นตัวของเราก็ปฏิกูลแล้วอาหารที่กินอะไปก็ปฏิกูลเหมือนกันของเน่ากับของเน่าอยู่ด้วยกันจนกลัวจะแตกสลายไม่มีดีไม่ดีได้หรอกคนเราเดาวยกันทั้งนั้นเนะี่ยเพียงแต่ว่าธาาเสียก็ พวกปับปุงธาตุสนีนี้ธาตุโป่งั้งเขามาพ่อครังเขาให้มันเจริญง,งอกง,งามขึ้นมันเติบโตไปหน่อยหนึ่งก็พอได้ยี่สิบปียี่สิบห้าปีก็อยู่ที่ระดันี้พ่อแล้วมันก็ไม่โตขึ้นมาแล้วสามสิบสี่สิบปีไปแล้วแต่นี้แต่ยองหมดจะเปลืองไปสิ่งที่มีมีอยู่ก็ค่อยหมดค่อยเปลืองไป ร่างกายของเราเช่นอเซลต่งางๆมันก็หมดก็สิ้นเปลืองไปอ่อนไปทุกวันจนกระทั่ง,กงแกเท่าชรามันก็ไม่รับอาหารนะคะนี่สิ่งต่างๆมันหมดพล้วเรียเร่ยวแรงก็อ่อนเสียไปในผลทุดสุดดับแตกสลายลงไปเป็นเดน,น้ำไปลมการดื่มน,นี่จะาย่างพิจจรณาอย่างนี้ พิจารณาเป็นไม่เป็นกรรมฐานมดพิจารณาไม่เป็นไม่เป็นกรรมฐานทนั้นอยู่ที่พิจารณาอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตของเรามันอยู่แล้วมันสงบแล้วพิจารณาได้กระดัเป็นกรรมฐานมดถ้าจิตมันสงบแล้วพิจารณาสูงสุดพิจารณาถึงเรื่องธรรมะอันสูงอย่างกับสิ้นสิบา็สิบอนุสตีสิบกระตาบ ที่อธิบายมาให้ฟังมันก็ไม่เป็นกรรมฐานให้เหตุ้นจริงว่าไม่ควรที่จะคำหนึง่งไม่ควรที่จคิดตัวไม่ใช่กรรมฐานแท้จริงกรรมฐานนั้นที่พิจารณาอย่างนี้าให้พิจารณาเอาสตินะ่ะคุมจิตให้อยู่ใหก่อนนั้นค่อยนอกมานอนพิจารณาถึงไม่ยอมมันก็พิจาราเองหรอกคุมจิตอยู่แล้ว คุาเขียนไม,ม่อยู่ไม่็นการหัดปัวหาคือหัดละหัดถอนหัดทิ้งหัดปล่อยหัดวางทิ้งทั้งหลายที่มันติดพันในโลกนี้หัดปล่อยหัดวางทิ้งหัดถอนเหมือน,นเรียกว่าสัญญาม ຈັ່ງໃດແມ່ນຢ່າ